นี่ครับผมคนออกมาแล้วครับผมปูให้แล้วครับผม เพิ่นบ่ให้ทายนะคนบางคนกับแพงเนาะครับเนาะ816ครับผม816กับ83เพิ่นว่า816ครับผม ให้ตัวใดคุณแม่ให้ตัวใดครับ ให้ตัวใดครับ เดี๋ยวนะ816 816ครับผมครับ816 83 36ครับผมเนาะ นี่ครับผม ครับผม816กับ83ครับผมกับ6กับ36คนใดมาแล้วครับมันก็ออกมาแล้วครับเนาะคนมันหลายครับผมเนี่ย
16นี่ล่ะตัว
816ครับผม
แม่มีใบหนึ่งอยู่เดียวเถอะ16 616
816 กับ 83 ครับ คนใดมาแล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ ได้มาแล้วครับเนาะ คนกำลังออกมาครับผม ปูมันให้มาแล้วครับผมเพราะว่าปูมัน โชว์แป๊บเดียวผม816 816กับ83ครับแล้วก็36ครับผม
คนหลายคนหลาย
ครับผมเดี๋ยวเบานะครับเนาะ เพิ่นเมื่อยทายครับผมข้างในเนาะคนกำลังมาครับผม คนกำลังหลั่งไหลออกมาครับผมหลายมากครับผม816กับ83กับ36ครับผม ได้แล้วครับก็มาครับ
มานำกันนี่แหละ
คนก็มาแล้วครับผมคนกำลังออกมาครับ816กับ83แล้วก็36ครับผม นี่ครับ816นะครับเนาะ มาลัดอยู่หน้าวัดครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายข้างในครับผม
เออเอาเขียนลงแล้วอัน816
นี่ครับเพิ่นก็ว่า816ครับผม รถมาครับ รถมาครับรถมาขวางทางมัน นี่ครับ816คนว่า ครับผมเพิ่นมาบอกกันแล้วครับเนาะ816 816ครับผม816ครับ816กับ816นะครับเด้อ816กับ8กับ83บ่กับ3กับ36ครับผม3ตัวครับ คนกำลังออกมาครับผมเนี่ย นี่ครับ กำลังออกมาครับผม816ครับ อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ มาแต่เช้าครับผมคนก็ย่างมากครับเนาะคนเนี่ย คนกำลังหลั่งไหลมาจากวัดครับผมไปหาซื้อครับผม816 816 83แล้วก็36ครับผม มาแล้วครับ คนกำลังย่างมาครับ ครับกำลังมานะ ดักถ่ายข้างหน้าครับผมเพราะว่าข้างในบ่ได้ถ่าย ถ้าได้เฉพาะว่าข้างหน้าประตูครับผม816นะครับ ปู่ให้แล้วครับงวดนี้ครับนี่ ญาติโยมก็ออกมาจากวัดแล้วครับผมเนี่ย มาแล้วครับผม นะครับกำลังมา
ไม่ได้ขายปลานู่น
บรรยากาศย่างมากครับผม แม่ผมไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับข้างในครับผม816มั้ง นี่ครับผม น่าเห็นครับมา16เบิดแล้วครับผม มาก่อนมาก่อนได้ก่อนครับผมเนาะ16
หนึ่งหกอยากมีจักหลายๆ
816ดักทายผมอยู่หน้าวัดเนาะครับเพิ่นก็เลยย่างมาญาติโยม816ครับผมอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กับแชร์ครับผม แชร์ครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับเพราะว่า ได้มาเราก็ทำบุญกับปู่คือเก่าเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปที่2ครับผมต่อจากนี้ครับผม สวัสดีครับผม